โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับที่เซิร์ฟเวอร์จีนวันนี้ได้มีตู้ของหกปีกเข้ามานะครับเป็นกายแท้เนาะแล้วก็มีกิจกรรมนี้เข้ามาด้วยนะเออก็เป็นกิจกรรมที่ทำคะแนนรายวันเนาะมันมีในส่วนของอาวุธลับด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของนกยูงลำแพนพายุเข็มดอกสาลี่แล้วก็เทียบเชิญยมบาลนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมเนาะวันนี้หลักๆเราจะมาดูในส่วนของกายแท้นะครับนี่ตรงนี้ ตู้กายแท้ของหกปีก เอส พี นะครับผมมาดูของในตู้กันก่อนดีกว่านะก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญกายแท้ของหกปีกนะครับเออถ้าได้เนี่ยก็ได้ห้าสิบเหรียญเลยนะครับแล้วก็มีถึงเก้าครั้งเลยนะโอ้โห ก็เรียกว่าเยอะเนาะเออแล้วก็จะมีเป็นขนนกอันนี้นะครับ นี่ อันนี้เหมือนกับเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ เนาะ แล้วก็เป็นของหกปีก เอส พี นะครับผมเป็นโซวิญญาณนะครับผมเขาเรียกว่าโซแล้วกันเนาะเป็นอย่างเงี้ย ในส่วนของกระดูกนะครับเป็นกระดูกในส่วนของ นารีสมุทรนะแค่หนึ่งดาวนะครับผมไม่เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยแจกแบบจุกๆนะครับผมหกดาว อันนี้เป็นแค่หนึ่งดาวนะครับ ก็ของอื่นๆเนี่ยก็ตามแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนาะเพราะว่ามันเอ่อของขั้นเนี่ยอันนี้เป็นขั้น เอส พี แล้วก็เซิร์ฟเวอร์มันเปิดมานานแล้วนะครับผมประมาณนี้เนาะ มาดูการันตีนะครับก็ตามนี้นะครับตามตัวเลขกันเนาะ นี่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันเป็นอันไหนบ้างนะ ก็ดูตามนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้เนาะ ในส่วนของ นี่ครับของแลกเปลี่ยนนะ อันนี้เป็นอะไรอ๋ออันนี้เป็นกายแท้ของ เอ่อ ไอ้นี่ยางอูตีนะครับ จำชื่อไม่ค่อยได้ละนานจัดเลยนะครับตัวเนี้ย ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ แล้วก็ของหลักๆก็จะมีประมาณนี้จะเน้นเป็นในส่วนของนารีสมุทรนะครับ นารีสมุทรเนี่ยก็จะมีอันนี้มาด้วยแล้วก็ ที่ผมเห็นอีกก็จะเป็น อ่ะอันนี้ครับอันนี้ก็จะมีกระดูกเหมือนกันน่าจะชิ้นเดียวกับในส่วนของ ตรงตู้เนาะอ่ะตู้ตรงเนี้ย ชิ้นเดียวกันไหมเออน่าจะชิ้นเดียวกันนะเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มีให้เราแลกอีกทำไมเนาะก็ประมาณนั้นอ่ะมาดูตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของร้านค้ามีเติมเงินนะครับมีใช้เพชรด้วยนะโอ้อันนี้คุ้มนะ โอ้ เกินไปเฮ้ย โอ้โห เกิน แบบจุกๆอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ถ้าใครเล่นเนี่ยแล้วแบบว่าของมีเยอะๆเนี่ย เราควรที่จะเก็บเพชรไว้นะเออ นี่ตกใจจริง โอ้โห เกินไป แจกเยอะมากไม่ใช่แจกเยอะมันถูกมากครับผมทุกคน ใบหนึ่งเนี่ยสามสิบหกเพชรเกินไปหรือเปล่าโอ้โห เกินไปอ่ะ อันนี้ผมไม่มีหกปีกไง โอ้โห ดูดิ ใบสุ่มสามสิบหกใบ เกินไป อันนี้แบบ ใครมาเล่นใหม่นะ ผมบอกเลยว่า อิ่มอ่ะ เออ น่าไม่น่าไปเล่นใหม่นะ <laughs> น่าไปเล่น น่าเล่นใหม่ตอนนี้ครับ เซิร์ฟเวอร์จีน โห โห อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าเล่นใหม่เนี่ยจะมีในส่วนของกิจกรรมนี้หรือเปล่านะ แต่ว่า ตอนที่ผมไปเล่นเซิร์ฟหลังๆเนี่ย มันแบบว่าถ้าเราเล่นใหม่เนี่ย มันจะไม่มีในส่วนของกิจกรรมในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่มีมาก่อนแล้ว เออ เดี๋ยวต้องลองไปดูครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เดี๋ยวผมไปดูให้นะว่ามีหรือเปล่านะ โอ้โห ถ้ามีเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับ ดูดิ โอ้โห เกิน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มด้วยเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวละครนะครับผม กายแท้นะว่า ตอนนี้มีตัวไหนกันบ้างแล้วเนาะ อ่ะ กดมาที่ตัวละครนะครับ ปึ๊บ อ่า กายแท้นะครับ เอส เอส อาร์ นะ ก็ มีตัวไหนเพิ่มขึ้นมาอัปเดตหรือเปล่า จะอัปเดตให้นะครับ ก็จะมีในส่วนของผู้อาวุโสเจ็ดเนาะ เอส เอส อาร์ นี่มีเท่าเดิมนะ แต่ว่า เอส พี เนี่ยมันยังไม่มีบอกนะ ต้องมาดูตรงนี้นะครับ เอส พี เนี่ยจะมีของทังเฉินนะครับ ที่มี เอ่อ กายแท้ แล้วก็จะเป็นส่วนของหกปีกนะครับ ปอไซซีเนี่ยไม่มีนะ ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ปีปิตงในส่วนของถังซานก็อันนี้เข้ามาใหม่เนาะ ถังซานเทพสมุทร โอ้โห เรียกได้ว่าแบบ โอ้โห เพชร ถ้าใครมีเพชรเยอะเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบ โหดนะ <laughs> มีเพชรเยอะเนี่ย โอ้โห แบบ สุ่มกันแบบ จุกอ่ะ เออ สุ่มกันจุกเลยอ่ะ อ่ะ กดตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เนาะ โห นี่ผมแลกได้นะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปหาเพชรมาดีกว่าเนี่ย ใบละสามสิบหกเพชรอ่ะ โอ้โห แบบ ที่เข้ามาดูหลายรอบไม่ใช่เลยนะ คุ้มเกิน เออ อันนี้คืออะไร อุ้ย อันนี้ก็แบบ มีนี่อีกนะ อันนี้หกสิบเนาะ อันนี้หกสิบ อันนี้สามร้อยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มทุกแพ็คครับผม โอ้ เกินไป มาดูเติมเงินสักหน่อยดีกว่า โอ้ เติมเงินนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ หกหยวน อันนี้น่าจะแบบ สิบเก้าบาทหรือสามสิบห้าบาทนะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าน่าจะสิบเก้าบาทเนาะ ได้แบบ โอ้โห จุกอ่ะ โอ้โห เกิน <laughs> เออ เดี๋ยวไปหาดูเซิร์ฟใหม่นะ โอ้โห แบบเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยเพลินเลยนะครับผม ถ้ามันมีเนาะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวสุ่มแน่นอนครับผม เดี๋ยวไปดูเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก่อนว่ามีหรือเปล่านะครับ โอเค ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ